เออ
พี่น้องเขาจะกอดกัน
ทำไม่ได้เลยสิ
ไม่ได้จริง
โอเค แล้วเหลืออีกคนนึงครับนะขอเสียงได้กับแม็กเจนมานะด้วยครั
ๆเย้
บเดี๋ยวเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ครับผม อ่ะแม็กขออนุญาตครับ ขออนุญาตนิดนึง
ดู
ดูเหมือนแม็กจะรังเกียจพี่ไงไม่รู้โอ้โห
ไม่อะดูมา
กอดแทนแฟนคลับนะฮะอ่ะน้องนนท์กับน้องแม็กครับเป็นไงฮะตอนนี้แฟนคลับเยอะตื่นเต้นไหมครับ
กอดกันเหรอครับ อ๋อ ฮะ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
โอ้ คนเยอะมากเลยครับ
คนเยอะมากเลยนะฮะ
ขอเสียงด้านบนหน่อยได้ไหมฮะ
วู้ฮู้
โอ้โห
คือผมสารภาพไปหนึ่งผมติดตามน้องนนท์แล้วก็รวมถึงน้องแม็กด้วย
โอ้ครับ
ค่ะ
คือเขาร้องเพลงเพราะมากจริงรู้สึกว่าเราไม่คิดว่ามันจะตัวจริงนะฮะ
แต่วันนี้ผมร้องเพลงไม่สนิทครับ
โอ้โอ้
ใช่
ครับ
ตายตายตายเล่นเล่นเล่นนี้ตายเลย
น้องนนท์เล่นพี่แล้วตรงนี้ ผมชอบเขาจริงๆแล้วร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมากเลยนะ
อ๋ออยากให้แบบลองนิดนึงได้ไหม
อยาก ขอท่อนหนึ่งได้ไหม
ขอท่อนนึงได้ไหม
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร น้องนนท์ครับ
วันนี้เสียงแหบแล้วครับ
ครับผม
เมื่อเช้าก็ไปถ่าย MV มาด้วยนะครับ ก็ได้เป็นนางเอก MV ด้วยนะครับ โอเคครับกลับมาครับ ถึงไหนแล้วฮะ
ขอ
อ๋อ
ขอท่อนนึงขอท่อนนึง
ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง
ครับ ไม่รู้อยากฟังกันไหม
โอ้ยอะไรอะ
ถ้าไม่พอประการใดขออภัยก่อนนะครับ
ร้องได้ยังเนี่ย ผมรอฟังอยู่
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริง หนึ่งนาง
ยังไงยังไงคุณบีมเชื่อยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนลุกเลยอ่ะ
คนลุกนี่เพราะใช่ไหมเพราะนะโอ้โห
เออเพราะ โอ้ยคิด
อยากฟังคนนี้บ้างไหมล่ะ
เอ้ย
โอ้ยอย่าเลยครับ
เอ้
ไม่เอา
ย
แฟนๆอยากฟังไหมล่ะ
อย่า เอ้
อยากฟังส่งเสียงหน่อยเร็ว
ย
ไม่ปรึกษาผมเลยพี่
น้องแม็กนี่คือผมมองหน้าเหมือนดาราพระเอกคนหนึ่งนะคุณบีว่าใคร
คิดอยู่กำลังคิดอยู่
ใครนะ
พี่เคน
คุณเคนธีรเดช
เอ
คล้ายๆกันคล้ายกัน
อวงพันพัวพัวพัน
คล้ายๆกันน้องแม็กครับโอ้โหแฟนคลับขนาดนี้นะขอ
ครับ